12 อุรคะเปตวัตถุ เรื่องเปรตผู้จากไปเหมือนงูลอกคราบ พราหมณ์เมื่อจะบอกเหตุการณ์ไม่ร้องไห้ จึงกล่าวสองคาถาว่า 85 บุตรของข้าพเจ้าละร่างกายของตนไปเหมือนงูลอกคราบ ในเมื่อร่างกายใช้การไม่ได้ก็ตายจากไปอย่างนี้ 86 เมื่อพวกญาติเผาอยู่บุตรของข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าพวกญาติพากันร้องไห้คร่ำครวญถึง เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ร้องไห้ ถึงเขา เขาไปตามทางของเขา นางพรามณีเมื่อจะบอกเหตุแห่งการไม่ร้องไห้จึงกล่าวสองคาถาว่า 87 บุตรของดิฉัน ดิฉันไม่ได้เชิญมา ก็มาแล้วจากโลกอื่นนั้น ดิฉันไม่ได้อนุญาตให้ไป ก็ไปแล้วจากมนุษยโลกนี้ เขามาอย่างไร เขาก็ไปแล้วอย่างนั้น ทำไมจะต้องไปร่ำไห้ถึงบุคคลผู้ที่อยู่ในอำนาจนั้นเล่า 88 เมื่อพวกญาติเผาอยู่ บุตรของดิฉันก็ไม่รู้ว่าพวกญาติพากันร้องไห้คร่ำครวญถึง เพราะเหตุนั้น ดิฉันจึงไม่ร้องไห้ถึงเขา เขาไปตามทางของเขา น้องสาวกล่าวว่า 89 ถ้าดิฉันร้องไห้ ก็จักซูบผอม ผลอะไรจึงมีแก่ดิฉันในการร้องไห้นั้น ญาติมิตรและสหายของพวกเรา จะพึงมีความไม่สบายใจอย่างยิ่ง 90 เมื่อพวกญาติเผาอยู่พี่ชายของดิฉันก็ไม่รู้ว่าพวกญาติพากันร้องไห้คร่ำครวญถึง เพราะเหตุนั้นดิฉันจึงไม่ร้องไห้ถึงเขา เขาไปตามทางของเขา ส่วนภรรยาของเขากล่าวว่า 91 ผู้ใดเศร้าโศกถึงคนที่ล่วงลับไปแล้ว ความเศร้าโศกของผู้นั้นเปรียบเหมือนทารกร้องไห้อยากได้ดวงจันทร์ซึ่งโคจรอยู่ 92 เมื่อพวกญาติเผาอยู่สามีของดิฉันก็ไม่รู้ว่าพวกญาติพากันร้องไห้คร่ำครวญถึง เพราะเหตุนั้นดิฉันจึงไม่ร้องไห้ถึงเขา เขาไปตามทางของเขา ส่วนนางทาสีกล่าวว่า 93 ท่านพราหมณ์หม้อน้ำที่แตกแล้วจะพึงประสานให้เป็นดังเดิมอีกไม่ได้ฉันใด ความเศร้าโศกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ฉันนั้น 94 เมื่อพวกญาติเผาอยู่ นายของดิฉันก็ไม่รู้ว่าพวกญาติพากันร้องไห้คร่ำครวญถึง เพราะเหตุนั้น ดิฉันจึงไม่ร้องไห้ถึงเขา เขาไปตามทางของเขา อุรคเปตวัตถุที่12 จบ